สวัสดีบัณฑิต มหาบัณฑิต และดุษฎีบัณฑิต จากมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยทุกคนนะคะ ก็วันนี้คือเป็นอีกวันหนึ่งนะที่ต้องขอแสดงความยินดี เป็นวันดีๆของทุกคนนะคะ ออยากจะบอกพวกเราว่าถ้าจบจากมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยได้นะ ให้มั่นใจกับตัวเองเลยนะว่าเราเนี่ยมีคุณภาพเต็มเปี่ยม ไปเจอกับใครไม่ต้องกลัวเลยนะบัณฑิตทุกสถาบัน เราเจ๋งที่สุด นะคะ นอกจากที่จะ มีความมั่นใจว่าเรามีคุณภาพที่จะทำงานทุกอย่างในสายที่เราจบไป หรือสายที่เราไม่จบด้วยนะ เราเนี่ยได้สอนให้ทุกคนที่จบจากมหาวิทยาลัยการค้าไทยนะคะ สามารถที่จะแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้นะคะวิเคราะห์เป็นนะแล้วก็อึดอดทนนี่เป็นเรื่องสำคัญที่สุด แล้วทุกครั้งที่มีการสำรวจนายจ้างจะบอกว่าบัณฑิตที่จบจากหอการค้า มีคุณภาพและมีความอดทนแล้วก็พร้อมจะเรียนรู้งาน สิ่งนี้เป็นสิ่งที่นายจ้างต้องการอันดับหนึ่งนะคะไม่ได้ต้องการที่จะได้คนที่เรียนเก่งนะสมัยนี้เขาต้องการคนที่พร้อมจะเรียนรู้ คนที่อดทน คนที่ทำงานทุกประเภทได้นะคะ สิ่งที่จะบอกอีกอย่างนึงก็คือว่าระยะนี้นะมหาวิทยาลัยเข้าร่วมภาคีเครือข่ายต่อต้านคอร์รัปชันนะคะเป็นสิ่งที่บัณฑิต มหาบัณฑิต และดุษฎีบัณฑิตของมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยทุกคน จะต้องถือเอาเป็นแนวปฏิบัติ จนตลอดชีวิต ว่าเราจะ ต่อต้านคอร์รัปชัน เราจะทำงานทุกรูปแบบ ทุกที่ทุกหน้าที่ที่เราทำด้วยความโปร่งใสสุจริตนะคะ จะบอกว่าอย่าไปหวังผลประโยชน์ในระยะสั้น แล้วก็นำมาสู่ความไม่ยั่งยืน สมัยนี้องค์กรต่างๆ ที่ประสบความสำเร็จต้องเป็นองค์กรที่คนรัก ต้องเป็นองค์กรที่ทำอย่างโปร่งใส ทั้งหมดเนี่ยถึงจะนำมาสู่ความยั่งยืนของการเจริญเติบโต ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจนะคะแล้วก็ชีวิตส่วนตัวแล้วก็ครอบครัว ขออวยพรให้ทุกคนนะประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะ เป็นเจ้าคนนายคน แล้วก็ได้ครอบครัวที่ดี นะคะ สร้างชีวิตที่เป็นสุข แล้วก็เป็นคน เป็นพลังสำคัญในการช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจสังคมไทย ให้เป็นสังคมแห่งความสุขตลอดไป อย่าลืมกลับมา เยี่ยม มหาลัยการค้าไทยนะ
ในฐานะคณบดีบัณฑิตวิทยาลัย มหาวิทยาลัยหอการค้าไทย ขอแสดงความยินดี กับดุษฎีบัณฑิต มหาบัณฑิต และบัณฑิตทุกท่านครับ ที่จบการศึกษาในปีการศึกษานี้ บัณฑิตในพุทธศาสนาหมายถึงคนดีมีปัญญา ผู้เป็นคนดีมีปัญญา เพียงพอย่อมรู้ธรรม ย่อมเชื่อมั่นในกรรม ย่อมไม่หวั่นไหว ความสุข ความสงบ เป็นปกติของจิตไม่ได้เกิดจากอย่างอื่นนอกจากปัญญา นี่คือพื้นฐานของผู้รู้ผู้มีปัญญา ขอบัณฑิตทุกท่านเข้าถึงปัญญาอย่างรู้ความจริง จิตใจมั่นคงไม่หวั่นไหวนำไปดำเนินชีวิตและกิจการงานใด ก็ได้มรรคได้ผลประสบความสำเร็จ ยังผลประโยชน์ ความสุข สู่ตนเอง ครอบครัว สังคมและประเทศชาติต่อไปครับ
ก่อนอื่นในนามของคณะนิติศาสตร์ มหาวิทยาลัยหอการค้าไทยนะครับ ขอแสดงความยินดีกับบัณฑิตทุกท่านที่ได้จบและก็สำเร็จการศึกษาเป็นนิติศาสตร์บัณฑิต ขอให้ท่านใช้ความรู้ที่ได้รับจากการเรียนไปยังประโยชน์ให้เกิดความยุติธรรมกับสังคมโดยทั่วๆไปนะครับ นักกฎหมายเป็นส่วนที่จำเป็นสำหรับสังคมในการจะทำให้สังคมอยู่ร่วมกันได้ ขอให้ท่านใช้วิชาชีพที่และความรู้ที่ท่านได้รับในเพื่อประโยชน์ในการยังความยุติธรรมให้เกิดขึ้นในสังคม และในท้ายที่สุดนี้ก็ขออวยพรให้ท่านทั้งหลาย ซึ่งได้จบการศึกษาเป็นบัณฑิตจากคณะนิติศาสตร์ มหาวิทยาลัยหอการค้าไทย สามารถดำเนินอาชีพไม่ว่าจะเป็นสาขาใดก็แล้วแต่เนี่ยต่อไปด้วยความสุจริตตั้งมั่นในสัจธรรมและความยุติธรรม เพื่อจรรโลงสังคมและประเทศชาติของเราต่อไปครับ ขอแสดงความยินดีอีกครั้งหนึ่งครับ
สวัสดีบัณฑิตใหม่ทุกคนนะครับ ในนามของคณาจารย์คณะเศรษฐศาสตร์มีความยินดีกับบัณฑิตใหม่คณะเศรษฐศาสตร์ และก็บัณฑิตของคณะอื่นๆของมหาลัยของคณะทุกท่านเลยนะครับ ในนามของคณะเศรษฐศาสตร์นะครับก็มีความยินดีด้วยความจริงใจนะครับ วันนี้ท่านประสบความสำเร็จอีกขั้นหนึ่งของชีวิตนะครับ มันสะท้อนให้เห็นว่าตลอดระยะเวลาสี่ปีที่ผ่านมาเนี่ย ความอดทนขยันหมั่นเพียรในการร่ำเรียนตำรับตำรานะครับก็วันนี้ก็ทำให้เราประสบความสำเร็จ ซึ่งนอกจากเราได้ยินดีกับตัวเราเองแล้วเนี่ยนะครับที่สำเร็จ ผมคิดว่าคนรอบข้างของเราก็คงจะยินดีกับเราไปด้วยไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่พี่น้อง หลังจากนี้ท่านต้องออกสู่บินสู่สังคมที่เป็นสังคมจริงๆแล้วนะครับสังคมการทำงานสังคมการมีเพื่อนใหม่ ผมอยากฝากว่าก็คือว่าอยากให้เรานำความรู้ต่างๆวิชาการต่างๆที่เรียนในห้องเรียนเนี่ยนะครับ รวมทั้งสิ่งที่ครูบาอาจารย์ได้พร่ำสอนนะครับให้ไปใช้ประโยชน์ในหน่วยงานของท่านให้เกิดประโยชน์มากที่สุด อย่าหยุดที่จะเรียนรู้นะครับท่านต้องจะต้องไปฝึกฝนขวนขวายหาความรู้ใหม่ๆนะครับเพื่อเติมเพื่อพัฒนาศักยภาพต่อไป เราจบปริญญาตรีหรือจบปริญญาโทเนี่ยไม่ได้มีองค์ความรู้ไม่ได้หมดแค่นี้นะครับต้องเติมเต็มอยู่ตลอดเวลาสิ่งสำคัญที่สุดครับที่อยากจะฝากบัณฑิตทุกท่านก็คือ ท่านจะต้องเป็นคนดีของสังคมเพื่อพัฒนาประเทศต่อไปครับสวัสดีครับ
กระผมในนามของคณาจารย์และเจ้าหน้าที่ของคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยหอการค้าไทย ขออำนวยพร ให้บัณฑิต ทุกท่านจงประสบความสำเร็จ แต่สิ่งที่สำคัญในความสำเร็จเนี่ยผมอยากจะบอกกับพวกเรา แล้วก็ขอให้พวกเรายึดมั่น สามข้อด้วยกัน ข้อที่หนึ่ง ขอให้เรายึดมั่นในองค์สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ให้พวกเราเคารพ แล้วก็เชิดชูท่าน ให้เหนือสิ่งอื่นใด ข้อที่สอง ขอให้เราเคารพต่อตนเอง ขอให้เรายึดมั่น ต่อความมีสติที่มันเกิดขึ้นในอนาคตของพวกเราทุกคน แล้วก็ข้อที่สาม ขอให้เรา ทุกคนที่จะเป็นบัณฑิตณวันนี้จงมีความตั้งใจและความพยายามรักและหวงแหนในองค์กร สุดท้ายในนามของคณาจารย์และเจ้าหน้าที่คณะวิศวกรรมศาสตร์ ขออำนวยพรให้ทุกคนจงประสบแต่ความสุขความสำเร็จ และขออำนาจบารมีขององค์ พระแก้วมรกตและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก จงช่วยคุ้มครองพวกเราบัณฑิตทุกคนให้มีแต่ความสุขสมหวังตลอดไป ขอบคุณครับ
ในฐานะที่ครูเป็นคณบดีคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ครูขอแสดงความยินดีกับบัณฑิตคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีที่จบการศึกษาในปีนี้ทุกๆท่านนะคะ ครูขอฝากสิ่งหนึ่งเอาไว้คำว่าบัณฑิตเนี่ยตามพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถาน แปลว่าผู้มีปัญญา เพราะฉะนั้นตอนนี้บัณฑิตทุกๆคนได้รับความรู้ความสามารถที่มหาวิทยาลัยได้สอน แล้วก็ทำให้ทุกๆคนมีความรู้ทางเชิงวิชาการอยู่แล้ว สิ่งหนึ่งที่ครูจะฝากก็คือ คำว่าปัญญา หวังว่าบัณฑิตทุกๆคนคงจะมีการพัฒนาจริยธรรม แล้วก็พุทธศาสนาในการใช้ในชีวิตประจำวันเพิ่มขึ้น และสุดท้ายนะคะที่ครูจะฝากไว้ ก็ขอให้บัณฑิตทุกๆคนประสบความสำเร็จในชีวิต และเมื่อเจริญรุ่งเรืองแล้วก็ขอให้กลับมาพูดคุยกับอาจารย์ทุกๆท่านในคณะ มาช่วยเหลือคณะของเราให้เจริญเติบโตยิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ นิเทศศาสตร์บัณฑิตและนิเทศศาสตร์มหาบัณฑิตที่รักทุกคนนะคะ ครูในนามของคณบดีและคณาจารย์คณะนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยหอการค้าไทย ขอแสดงความยินดีและขอส่งความปรารถนาดีมายังบัณฑิตและมหาบัณฑิตทุกๆคนเลยค่ะ เอ่อ ก็อยากจะคุยให้พวกเราได้รู้สึกว่าการที่เราได้เป็นบัณฑิตและมหาบัณฑิตจากที่นี่นะคะ คือต้นทุนนะคะ คือต้นทุนที่สำคัญและมีคุณค่าอย่างยิ่งนะคะ แล้วก็อนาคตนั้นคือสิ่งที่พวกเราทุกคนจะสร้างขึ้นมานะคะ อีกส่วนหนึ่งนะคะ ซึ่งอยากจะฝากไว้ก็คือพวกเราทุกคนเปรียบเสมือนเป็นทูตของคณะนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยหอการค้าไทย ครูอยากจะฝากความหวัง ฝากความหวังของสถาบัน ฝากความหวังของสังคมไทยนะคะฝากให้ทุกคนได้ใช้พลังของตัวเองที่ได้ร่ำเรียนมาจากสถาบันแห่งนี้และใช้พลังของตัวเองที่จะได้พัฒนาต่อไปในอนาคต เพื่อที่จะเสริมสร้างสังคมไทยของเราให้น่าอยู่ให้มีความสุขให้ร่มเย็นแล้วก็ยั่งยืนยิ่งยิ่งขึ้น ขอความดีทั้งหลายที่คณาจารย์ได้ร่วมกันทำมาแล้วก็ขอความดีทั้งหลายที่พวกเราทุกคนตั้งใจนะคะขอให้สิ่งเหล่านี้เนี่ยประมวลรวมกันเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่และก็ส่งเป็นความสุขและความสำเร็จสำหรับบัณฑิตและมหาบัณฑิตทุกๆท่านตลอดไปค่ะ
สวัสดีท่านดุษฎีบัณฑิต มหาบัณฑิต และบัณฑิต ของคณะบัญชีและของมหาวิทยาลัยหอการค้าไทย ผมใน นามของคณะบัญชี ขอแสดงความชื่นชมยินดีต่อความสำเร็จของทุกท่าน และขอ ให้ทุกท่านระลึกเสมอว่า ในการปฏิบัติอาชีพ ในปัจจุบัน เราต้องคำนึงถึงการแข่งขันไม่เฉพาะไม่เฉพาะใน ประเทศต้องมองถึงในภูมิภาคและนานาชาติ ในระยะเวลา สองถึงสาม ปีข้างหน้าประเทศไทยก็จะเป็นส่วนหนึ่งของประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน ดังนั้นพวกเราต้องเตรียมตัวให้พร้อม ต้องหมั่น หาความรู้ใหม่ๆพัฒนาวิชาชีพใหม่ๆ เพื่อที่เตรียมพร้อมที่จะแข่งขัน สุดท้ายนี้อาจารย์ขออวยพรให้บัณฑิตทุกท่าน จงประสบความสำเร็จในอาชีพการงาน มีชีวิตครอบครัวที่อบอุ่น และ ขอให้ทุกคนปฏิบัติงาน โดยยึดมั่น หลักธรรมาภิบาลเพื่อความก้าวหน้าและเพื่อประเทศชาติตลอดไป
Hi, I'm Doctor Jakarin Srimun. I'm the Dean of International College of University of Thai Chamber of Commerce. I would like to take this opportunity to really congratulate all our proud graduates of U T C C twenty twelve. I am sure what you have learned at our university will benefit to your future career and your life development in the future. And we are here to really support you for your future. And one day, I strongly believe you'll make U T C C proud of you, make your family proud of you, make your country proud of you. And go out, make your country work, make your family work, make your company work. And only one request from your dean. Thank you very much. Congratulations.
สวัสดีบัณฑิตทุกคนนะครับ วันนี้ก็เป็นวันดีเป็นโอกาสดีที่ทุกคนจะเข้ามารับ ปริญญาบัตรที่เป็นสัญลักษณ์ของความสำเร็จสูงสุดในชีวิตณตอนนี้ ครูก็ไม่มี อะไรที่จะให้นะนอกจากคำอวยพรว่าก็ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จรุ่งเรืองในชีวิตการทำงานในอนาคตอันใกล้นี้ แล้วก็สิ่งที่อยากจะฝากก็คือว่า ใน ระยะเวลาที่ผ่านมาเราจะได้ยินคำว่าประชาคมอาเซียนเนาะก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ย รู้ว่า เราสำเร็จการศึกษาไปแล้วก็จริงแต่ว่าเราต้อง มันมันต้องเริ่มที่จะเรียนรู้กันอีกครั้งหนึ่งเป็นครั้งใหญ่อีกครั้งหนึ่ง ใครจะต้องไปทำธุรกิจใครจะต้องเอ่อไม่ว่าจะเป็นธุรกิจอะไรก็ตามเนาะเป็น ในบริษัทห้างร้านหรือแม้กระทั่งธุรกิจส่วนตัวทุกคนต้องเผชิญหน้ากับไอ้สถานการณ์ การเข้าสู่ประชาคมอาเซียนทั้งสิ้นก็ฝากว่าทุกคนก็ต้องเรียนรู้ต่อไปนะสิ่งที่ต้องเรียนรู้ก็คือว่าก็คืออะไรบ้างก็คือภาษานะ ก็ทุกคนก็จะบอกว่าเด็กไทยของเราเนี่ยจะมีปัญหาเรื่องเรื่องของภาษามากๆเลยเนาะ โดยเฉพาะภาษาอังกฤษแล้วก็ในอนาคตอันใกล้เนี่ยมันไม่ใช่แค่ภาษาอังกฤษไม่ใช่แค่ภาษาไทยนะเราจำเป็นต้องรู้อีกสักภาษาหนึ่งที่อยู่ในเครือของอาเซียน หรือไม่ก็เป็นอาเซียนบวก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 กี่บวกเนี่ยนะไม่ว่าจะเป็นจีนญี่ปุ่นเกาหลีก็ฝากทุกคน ตระหนักด้วยว่า เราเรามีความจำเป็นที่จะต้องรู้ภาษาอื่นๆเพิ่มอีกหนึ่งภาษา เพื่ออะไรอะเพื่อเป็นเครื่องมือนะเครื่องมือในการสื่อสารถ้าเราจะต้องไปดีลกับ คนต่างชาตินะ เอ่อนอกจากนี้นะก็ยังเป็นเรื่องของ ไอ ที เป็นเรื่องของความรู้ทางธุรกิจอะไรต่างๆวัฒนธรรมต่างๆนะที่เราจะต้องเรียนรู้กันต่อไปนะไม่ใช่จบแล้วจบเลยก็ฝากกันตรงนี้มากๆ เอ่อ ก็ตบท้ายตรงนี้นะว่า สิ่งที่เคยพูดพูดกันมาทุกปีทุกปีนะก็คือ ขอให้พวกเราเนี่ยมีวินัยกับตัวเองเนาะไปทำงานที่ไหนก็ตามหรือแม้กระทั่งทำธุรกิจตัวเองก็ต้องมีวินัยนะก็ฝากไว้นะถ้าเด็กชาติอื่นเขามีวินัยและเด็กไทยเราเองไม่มีวินัยนี่มันก็ไปไหนไม่รอดเนาะครูก็ขอแสดงความยินดีอีกครั้งหนึ่งนะอย่างเป็นทางการ ก็หวังว่าวันนี้จะเป็นวันที่สดใสที่สุดในชีวิตของคุณนะขอบคุณมากครับ
อาจารย์ขอแสดงความยินดีกับบัณฑิตและมหาบัณฑิตทุกๆท่านที่สำเร็จการศึกษาในปีนี้ ในการที่จะเป็นผู้สำเร็จทั้งในเรื่องของชีวิตงานชีวิตส่วนตัว แล้วก็เป้าหมายต่างๆได้นั้นก็มีหลักง่ายๆนะครับที่อาจารย์อยากจะฝากเอาไว้ก็คือเป็นผู้ที่คิดดี ทำดีพูดดี ซึ่งเป็นหลักการที่ ง่าย นะครับสามารถที่จะไปประยุกต์ใช้ได้กับทุกๆเรื่องในชีวิตประจำวันของพวกเรา การสำเร็จในการศึกษาเนี่ยเป็นเพียงความสำเร็จขั้นแรก บัณฑิตและมหาบัณฑิตทุกท่านเนี่ยจะมีความสำเร็จ อีกมากมายที่รออยู่ข้างหน้าอาจารย์ก็อยากจะเป็นกำลังใจแล้วก็ขออวยพรให้ทุกๆคนประสบความสำเร็จต่อๆไปสวัสดีครับ